เจ้าคุณมหาโพธิวงศ์และเจ้าคุณมงคลเทพเวลานั้น ท่านก็มาเปิดโรงเรียนภาษาบาลี ท่านให้เรียนที่นั่นท่านก็นำครูจากวัดนงคารามโดยว่าเป็นปริญญาหกประโยคมาสอน เวลานั้นอาตมาเป็นพระได้สี่พรรษาอาตมาเป็นพระได้สี่พรรษา เข้าพรรษาที่ห้า แต่ว่าเจ้าคุณวัดอนงคาราม องค์หลังองค์ที่ตายไม่เลยเจ้าคุณเทพวิสุทธิเวที เป็นเณรอายุสิบแปด เรียนหนังสือด้วยกัน ท่านเป็นเณรอาตมาเป็นพระและพระแก่ด้วย เรียนภาษาบาลีที่นั่นก็ถูกเกณฑ์อยู่ในนักเรียนกลุ่มห้าองค์ คือคัดนักเรียนห้าองค์ให้สอบภายในสองปี ตามธรรมดาประโยคสามเขาเขาเรียนกันสามปีนี่คัดให้สอบภายในสองปี แต่นักเรียนห้าองค์ที่ขึ้นเรียนนี่ปรากฏว่าทุกวันมีนักเรียนป่วยทุกวัน ถึงจะป่วยขนาดไหนพอลุกไหวก็ไปเรียนกัน แต่ว่าพระที่โชคดีก็มีองค์เดียวคือเจ้าคุณวัดอนงคารามเจ้าคุณเทพวิสุทธิเวที สอบได้ปริญญาสามประโยคปีที่สอง คือในปีนั้นคือปีที่สองการเรียน อาตมากับเพื่อนอีกสี่องค์ตก แต่พอพอปีที่สามอาตมาสอบได้ เจ้าคุณว่าอนง เจ้าคุณเทพวิสุทธิเวทีสอบปริญญาสี่ตก ก็เลยเป็นปริญญาสามเท่ากัน ตอนนี้มาดูจริยาของพระ พระที่บรรดาท่านพุทธบริษัท อาตมาเองนะอยากจะบอกกับพระผู้ใหญ่ในกรุงเทพ ว่าพระบ้านนอกนี่มีความลำบากมาก ถ้าพูดถึงความเป็นอยู่อาจจะมีความเป็นสุข แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆมีความลำบากเพราะความเป็นใหญ่จริงๆถ้าอย่างหลวงพ่อปานเนี่ยหลวงพ่อปานท่านเป็นใหญ่ อย่างหลวงพ่อจงหลวงพ่อจงเป็นใหญ่ อย่างพระครูรัตนาภิรมย์วัดบรรแพนนี่ท่านก็เป็นใหญ่ เป็นใหญ่ในวัด อย่างพระครูโดมสมาจารย์พระครูสังนี่ท่านก็ใหญ่ ทายกขึ้นกับท่าน แต่วัดต่างๆนอกจากนั้นวัดขึ้นกับทายก อันนี้ลำบากมากที่วัดขึ้นกับทายกไม่ขึ้นก็ไม่ได้ เพราะทายกเขามีอำนาจ ถ้าไปฝืนความความต้องการของเขาเขาก็ไม่ช่วยทำ พระก็มีความจำเป็น ต้องโอนอ่อนผ่อนตามก็รู้สึกว่ามันก็ขัดกับระบบพระธรรมวินัยในวัดบ้านนอกนะ ถึงแม้ปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกัน กฎระเบียบต่างๆอย่าเป็นสังฆานัยก็ตามกฎมหาเถรสมาคมก็ตามก็วางไว้เถอะ วางไว้แต่ผู้ปฏิบัติได้แต่มีน้อย แม้แต่พระเองบางส่วนท่านก็ไม่ค่อยยอมปฏิบัติ อันนี้ไม่ใช่นินทากัน พูดตามความเป็นจริงว่ามีความลำบากมากทางพระผู้ใหญ่คิดว่ากฎวางอย่างนี้ทุกคนทุกคนต้องปฏิบัติตามนี้ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ส่วนใหญ่ต้องปฏิบัติตามทายกหรือกรรมการวัด กรรมการวัดหรือทายกถือว่าเป็นผู้ปกครองวัดไม่ใช่เจ้าอาวาสเป็นผู้ปกครองเจ้าอาวาสส่วนใหญ่ แต่ว่าเจ้าอาวาสบางองค์ท่านก็แกร่ง ไม่สามารถทำท่านได้เหมือนกัน ท่านเอาจริงเอาจังท่านก็ไม่งอคนไม่ดีท่านไม่งออย่างนี้ท่านก็มี ก็ต้องเลือกเอา ตอนนี้เวลาที่ไปอยู่ที่วัดช่างเหล็ก เจ้าคุณเทพวิสุทธิวัดเวทีท่านอยู่ที่วัดเรไรติดต่อติดติดกัน ข้ามคลองนิดเดียว วัดเลไลก็มาเรียนด้วย นี่ก็มานั่งดูปฏิปทา ท่านพระครูศรีขันธ์วิจารณ์ ท่านปกครองพระเพียงแค่แปดองค์ มันนั่งดูปฏิปทาของท่านบางครั้งก็นิยมชมชอบในความดีของท่าน แต่บางคราวก็รู้สึกว่าติ เขาพูดตรงไปตรงมา ติในปฏิปทาของท่าน ถ้ามีอยู่คราวหนึ่งอาตมากับเพื่อนสองสามองค์ เรียนบาลีเสร็จตอนเย็นเวลาห้าโมงเย็นเสร็จวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันโกน เห็นว่ามันใกล้ค่ำแล้วเราโกนสักวันนี้ดีกว่าวันพรุ่งนี้จะได้ว่าง ก็ปลงผมซะตอนเย็นพอตกเวลาค่ำท่านเรียกประชุม ท่านตำหนิที่ยกใหญ่กล่าวหาว่าทำให้หัวไม่สามัคคีกัน คือวันโกนมันต้องพรุ่งนี้ไม่ใช่เย็นวันนี้ ตอนนี้ก็นึกติในใจว่าโอ้แค่นี้ ถ้าโกนวันนี้มันสะดวกกว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันหลายองค์ด้วยกันต้องรับผัดกันโกนใช้เวลามาก ก็เวลาเย็นมันว่างโกนศีรษะแล้วก็ไปนั่งท่องแบบบาลี ก็ไม่เห็นจะมีอะไรถ้าบอกหัวไม่สามัคคีกัน แล้วก็มีคราวหนึ่ง ในเมื่อกระแสไฟฟ้าเดินเข้ามาถึงวัด ท่านบอกว่าเวลานี้มีเงินอยู่แปดร้อยบาท แต่ว่าถ้าจะเอาไฟฟ้าเข้าวัดต้องจ่ายเงินหกร้อยบาทเป็นเงินของสงฆ์ ท่านถามว่าใครเห็นว่าควรเอาไฟฟ้าเอาเงินจ่ายเอาไฟฟ้าเข้าวัดถ้าใครไม่เห็นสมควร ผู้พูดอาตมาเองก็ยกมือบอกผมพนมมือบอกว่าผมเห็นสมควรครับ ไฟฟ้าเข้าสะดวกดี นี่หลายองค์เขาไม่เห็นสมควรท่านเลยหันมาบอกว่านี่มาจากที่อื่นนะ มาถึงก็จะมานั่งทำลายทรัพย์สินของวัด ท่านก็ติเอาอีกแต่ว่าภายในไม่ช้าไม่เกินหนึ่งเดือน ท่านก็เงินไปจ่ายให้ไฟฟ้าเขาเข้าในเข้าเข้าข้างในวัด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะทายกมาเตือนบอกว่าวัดถ้าไม่ไฟฟ้ามาถึงวัดแล้ว ถ้าไฟฟ้าไม่เข้าวัดความสะดวกมันก็น้อยไป ก็เลยมาเข้านั่นก็แสดงว่าทายกปกครองพระตัวปกครองเจ้าอาวาส อันนี้เป็นปฏิปทาของพระฝั่งธนบุรีอาจจะไม่เหมือนกันทุกวัด ต่อมาในเมื่อ ถึงเวลาจะสอบปริญญาสามอาตมาก็เข้าไปอบรมที่วัดอนงคาราม ไปอยู่กับเจ้าคุณมงคลเทพมุนีภายหลังท่านเป็นเจ้าคุณมหาโพธิวงศาจารย์ ตอนนี้ได้เข้าอยู่ในกรุงเทพจริงๆแม้จะเป็นฝั่งธนก็ก็ใกล้สะพานพุทธ ฝั่งธนกับฝั่งนครไม่มีอะไรแตกต่างกัน ไปอยู่ที่นั่นดีจริงๆแต่ที่ดีเพราะว่าเจ้าคุณมหาโพธิวงศ์ท่าน ไม่ว่าเจ้าคุณมงคลเทพก็ตามชื่อองค์เดียวกันนะ ท่านเลี้ยงอาหารในพระเณรในคณะของท่าน ตอนเช้าบิณฑบาตมาฉันรวมกันตอนเพลฉันรวมกัน แต่ว่าอาหารที่มีประจำของพวกเราก็คือว่าน้ำปลาโรยพริกป่น และพระที่กินน้ำปลาโรยพริกป่นในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นหน้าที่น่าอัศจรรย์ ที่กินรวมกันในเวลานั้นเวลานี้เป็นพระราชาคณะหมด มีพระมหาวิจิตร เป็นพระชุดเล็กที่สุดเป็นเป็นพระราชาคณะก่อน ต่อมาเจ้าคุณเทพวิสุทธิเมธีรุ่นหลังมาก็เป็นพระราชาคณะก่อน อาตมาน่าแก่กว่าเขา ก็เป็นพระราชาคณะพร้อมกับเจ้าคุณ เจ้าเจ้าคุณ เจ้าคุณยิ้มก็แล้วกันนึกชื่อไม่ออกกวีวงศ์ กวีวงศ์ปัจจุบัน แต่ว่าเจ้าคุณกวีวงศ์นี่ท่านอ่อนกว่ามาก เป็นพระราชานะรุ่นหลังสุด ก็ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์จากการการกิน น้ำปลา ผสมพริกป่น ต่อมาการเข้ามากรุงเทพบรรดาท่านพุทธบริษัทนอกจากอยากจะเรียนภาษาบาลี ก็อยากจะรู้ปฏิปทาของพระกรุงเทพ ว่าพระที่กรุงเทพท่านเวลาออกไปบ้านนอกสง่าผ่าเผยมาก มีคนยอมรับต้องถือแต่อยู่ที่วัดจริงๆแท้เป็นยังไง ไปไปมามาดูแล้วก็คือธรรมดาธรรมดานั่นเอง เราอยู่บ้านนอกแบบไหนท่านอยู่กรุงเทพก็แบบนั้น แต่รู้สึกว่าอยู่ที่บ้านนอกจะสบายกว่าจะสะดวกกว่าเพราะอาหารการบริโภค เวลานั้นก็เป็นเวลาสงครามโลกครั้งที่สอง ญาติโยมพุทธบริษัท ก็พากันหนีสงครามออกมาบ้านนอกคนกรุงเทพข้ามมาอยู่ฝั่งธน คนฝั่งธนข้ามมาอยู่คลองขุดชัยพฤกษ์ คลองคุณคลองสุดคลองขุดชัยพฤกษ์ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ ต่างคนต่างหนีออกไปคนการบิณฑบาตก็หายาก ก็ได้บ้านท่านอาจารย์บ้านบ้านพญา พญาแม่กลอง ออกจากวัดก็ถึงบ้านพญาแม่กลองถ้าพญาแม่กลองเนี่ยท่านใจบุญมาก ขันที่จะมาใส่บาตรพระต้องใช้สองคนหิ้ว และใช้กระมังขนาดใหญ่สองคนที่อีกหนึ่งกระมัง กับข้าวห่อโต เวลาท่านตักข้าวเต็มทัพพีมือประคองใส่บาตรแสดงว่าอิ่มแน่ บ้านเดียวอิ่มบ้านเดียวอิ่ม ต่อไปก็ไปบ้านของอาจารย์ศิลป์อีกบ้านเดียว อิ่มพอเพลพอทั้งเพลทั้งเช้า ความเป็นอยู่ก็มีความลำบากมากทั้งฝั่งกรุงเทพก็เช่นเดียวกัน แล้วหลังจากนั้นต่อมาอาตมาก็มาอยู่วัดประยุรวงศาวาส มาอยู่วัดประยุรวงศาวาสในใช้พาหุงสะอาดคือต้องหุงข้าวกิน บิณฑบาตเวลาเช้าพอตอนเพลต้องหุง ต่อมาก็มีคนส่งปิ่นโตมีเมื่อในเมื่อมีคนส่งปิ่นโตก็มีพระอดอด เห็นพระมาจากภาคอีสานพระอดก็นำมาเลี้ยงไว้ ก็ได้เป็นโตจริงๆเวลาประมาณทั้งแปดเถา ก็เลี้ยงกัน เป็นนั้นว่าเช้าพอเพลพอ แต่บางเพลมันก็ไม่พอต้องจ่าย นี่ต่อมาเมื่ออาตมาสอบเรียนสี่ได้ ก็คิดว่าเรียนแค่นี้ก็พอตอนนี้เป็นนักเทศดีกว่า เป็นนักเทศเอาเงินมาเลี้ยงพระ หมายความถ้าพระองค์ไหนอดเอามากินด้วย เห็นองค์ไหนอดเอามากินด้วย การเทศเวลานั้นเขาก็ถวายผ้าไตรจีวรก่อนจะเทศเขาถวายผ้าไตรก่อน เมื่อเขาถวายผ้าไตรก็ได้ประกันละหนึ่งไตร ปีหนึ่งเทศประมาณสองร้อยกันเศษ ถ้าผ้าได้ผ้าไกรสองร้อยกันผ้าสองร้อยไกร แต่ว่าถึงเวลาเข้าพรรษาต้องซื้อจีวรใช้ พอถึงเวลาจะเข้าพรรษาก็เก็บเอาไว้สองไกรที่ชอบใจนอกนั้นแจกพระ ที่ท่านจนๆมีจีวรขาดขาด ทั้งพระไปวัดประยุรวงศ์บ้างวัดอนงบ้างวัดอื่นบ้างวัดไหนก็ตาม ที่มาเรียนหนังสือให้ว่าจีวรเก่าเต็มทีเวลาวันอุโบสถสังกรรมใส่จีวรเก่าแสดงว่าไม่มีจีวรใหม่กว่านั้นแล้ว ก็ถวายท่านไป แต่ว่าอีกสองไกลนั่นนะบรรดาญาติโยมทั้งหลายก็มีพระมาขอจนได้ในที่สุดตัวเองก็ต้องซื้อใช้ แต่ของที่เขาติดกันเทศมาเนี่ยไม่เคยขาย เป็นอันว่ายังไงไงก็ไม่ขาย ถ้ามันเหลือจริงก็แจกตามพระต่างๆ ตามกุฏิต่างๆเนื้อแท้จริงๆที่เขาเรียกว่าพระดีก็เหมือนเหมือนกับพระบ้านนอก สำหรับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นั้นไม่ทราบเหมือนกัน เพราะอาตมาเป็นพระเด็กๆที่คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่คือท่านพระครูท่านเจ้าคุณนี่ ก็ไม่ทราบปฏิปทาที่แน่นอนเพราะไม่มีการคลุกคลีกัน สมัยนั้นรู้สึกว่าพระเด็กๆจะกลัวพระผู้ใหญ่มาก อย่างท่านขนาดท่านเป็นพระครูในพวกเราไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับท่าน ไม่กล้าเข้าไปคุยด้วย ยิ่งเป็นเจ้าคุณยิ่งแล้วกันใหญ่เลยไม่กล้าเข้าไปคุยด้วยท่านก็วางตัวเหมาะสม ท่านไม่ได้ถือตัวแต่ว่าท่านเฉยๆวางอารมณ์ธรรมดาธรรมดา จะพูดจะจาก็เต็มไปด้วยเหตุผล อาตมาไปอยู่วัดประยุรวงศ์ ก็มีพระสมุผล เป็นเจ้าคณะ พอไปถึงท่านถามพรรษาบอกเวลานี้ผมเจ็ดพรรษาแล้วครับ เป็นปริญญาสามประโยคกำลังจะเรียนปริญญาสี่ บอกเอ้าถ้าอย่างนั้นก็เป็นรองเจ้าคณะเลยก็แล้วกันนะ งานคณะสี่ทั้งหมดผมมอบหน้าที่เป็นหน้าที่ของท่าน ผมวางวางภาระทุกอย่างเห็นอะไรสมควรทำให้สั่งตามสั่งพระทำตามนั้น ก็เลยแบกภาระหนัก ที่ว่าแบกภาระหนักก็เพราะว่า จะต้องคอยดูพระแต่ความจริงไม่ได้ดูใคร เนื้อแท้จริงทำเองทุกอย่างหนึ่งถึงเวลาตอนเช้าไปบิณฑบาต สองกลับมาฉันข้าวเสร็จ สามไปทำวัด สี่กลับมาแล้วไปโรงเรียน แล้วก็ หลังจากกลับจากโรงเรียนฉันข้าวเสร็จ ก็ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนแล้วตอนเย็นก็ทำวัด ไม่เที่ยวกลางคืนไม่ไปทางไหนทั้งหมด นอกจากเวลาหยุดเวลาหยุดถ้าจะไปก็ไปแค่ว่าอนงคารามซึ่งเป็นสถานที่เดิม เพื่อนเพื่อนวัดอนงคารามก็มาหาอยู่เสมอ ในเมื่อทำเป็นตัวอย่างอย่างนี้พระที่อยู่ใต้บังคับบัญชาท่านก็เกรงใจท่านก็ต้องปฏิบัติตาม ก็เป็นว่าการปกครองพระก็ไม่มีความลำบาก ถ้าเห็นว่าเห็นองค์ไหนลำบากก็เอามาฉันด้วย ก็มีพระพุทธเฒ่าองค์หนึ่งที่อยู่เขาเรียกกันว่าหลวงตาอยู่หลวงตาอยู่ ท่านเป็นพระแก่แต่บิณฑบาตได้มากได้เต็มบาตรล้นบาตรทุกวัน ท่านเห็นว่าต้องเลี้ยงพระท่านก็นำเอาข้าวของท่านอาหารของท่านที่ได้มาเอามาถวายทุกวัน เป็นการช่วยกันอันนี้เป็นความดีของท่าน อรบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่าการดูพระ ตอนนี้การดูพระก็ดูอีกแบบหนึ่ง ว่าพระในกรุงเทพจริงๆมีพระเป็นพระที่มีความรู้ความมีความรู้มากในเวลานั้นนะ ที่เป็นนักเทศก็ดีเป็นนักธรรมก็ดีเป็นนักบาลีก็ดีเป็นมหาปริญญาก็ตามมีความรู้ดีมาก สำหรับปฏิปทาการปฏิบัติ ส่วนที่น้อยที่สุดก็คือสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา อันนี้ไม่ค่อยจะมีใครพูดถึงกัน มุ่งกันอย่างเดียวแค่เรียนหนังสือ เอาแค่เรียนหนังสืออย่างเดียว จะสอบประโยคนั้นจะสอบประโยคนี้ความจริงก็ดีการเรียนหนังสือเป็นของดีหนังสือเป็นธรรมะ หนังสือภาษาบาลีที่แปลออกไปทั้งหมดเป็นธรรมะทั้งหมดเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การตั้งใจดูหนังสือถือถือว่าเป็นการตั้งทำจิตเป็นสมาธิในวงการของหนังสือ ในท้องเรื่องนั้นๆถ้าจิตไม่เป็นสมาธิมันก็จำไม่ได้ แต่ว่าถ้าจะไปชวนใครเจริญทำสมาธิธรรมดานี่ไม่มีหวังบรรดาท่านพุทธบริษัท เขาถือว่าเป็นพระครึ ไม่ทันสมัย แต่ว่าอาตมาเองทำยังไงจะมาไปนั่งสมาธิให้ท่านเห็นก็ไม่ได้แน่ และการทำสมาธิก็บอกแล้วว่ามีสี่แบบนั่งนอนยืนเดิน จะเวลาไหนก็ได้ถ้าเราอยู่ในกุฏิของเราปิดประตูหน้าต่างเสร็จแล้วจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้สมาธิเราไม่ทิ้ง ถือว่าสมาธิที่ได้มาแล้วเป็นทุนคุ้มตัว แต่การมาเรียนบาลีนี้เพียงแค่แค่ต้องการรู้บาลีเท่านั้นเองรู้บ้างไม่รู้มากว่าการเป็นมหาบาลีเขาเป็นกันยังไง ทำไมเขาเรียนกันแบบไหนยังเรียนได้ เรียนเพื่อรู้นิดหน่อย เมื่อการที่สองมาสอบประโยคสี่ได้ก็เลิกจากการเรียนบาลีเป็นนักเทศ เห็นเขาเป็นนักเทศกันก็จะลองเป็นนักเทศก่อน ลองดูบ้าง ในที่สุดก็เทศได้ก็คงไม่ดีนัก เอาเอาแค่ข้อแค่พอเทศไปกับเขาได้ หลังจากนั้นมาไม่นาน ขอโทษระหว่างที่อยู่วัดประยุรวงศาวาสก็ดีว่านงก็ตาม วัดช่างเหล็กก็ตามเวลานั้นญี่ปุ่นเข้ากรุงเทพแล้ว สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น กลางคืนก็ต้องระมัดระวังเรื่องระเบิด กลางวันไม่ค่อยจะมีเวลานั้นมีกลางคืน ต้องระวังลูกระเบิดกัน นอนไม่ค่อยเป็นสุขเพราะเสียงเสียงไซเรนบอกสัญญาณบอกภัยทางอากาศเกิดขึ้นก็ต้องโดดจากกุฏิไป มีวันหนึ่งตอนเช้า ไปบิณฑบาตไม่ได้เพราะมีภัยทางอากาศ พอพอสัญญาณบอกภัยทางอากาศหมด ก็เริ่มหุงข้าว เขาห้ามมีควันไฟเป็นเครื่องสังเกต พอจุดไฟหุงข้าวไปทันจะเดือดก็ปรากฏบอกไฟบอกภัยทางอากาศปรากฏขึ้นต้องดับไฟ วันนั้นเป็นอันว่าอดข้าวเช้า ก็หนีต้องเดินหนีไปออกจากวัดเพราะวัดอยู่ใกล้สะพานพุทธ สะพานพุทธยอดฟ้ามาก ไปรวมเป็นกลุ่มกันอยู่ประมาณสักสี่สิบองค์